มีแมวบ่ <laughs> มีแมวบ่ กินดีดีขนมมันนี่ นั่งก็นั่งอยู่นี่แหม เป็นหยังจัง
อย่าเฮ็ดนะ
อยู่ซื่อๆ ว่าเบิ่ง อย่าเฮ็ดอยู่ซื่อๆ อย่าเฮ็ดอยู่ซื่อๆ ว่าเบิ่ง
อยู่ซื่อ
<laughs> เขาอยากหยอก
โอ้ย
เขาอยากหยอก
โอ้ย จะแม่นเนาะ
ให้หยอกกัน นั่งก็นั่งได้ กินข้าวก็นั่งแบบนี้ล่ะ เข้าใจบ่ เข้าใจแล้วยัง กูสิอัดคนเบิ่งกันนะ อัดคนเบิ่งกัน อัดคน อัดแมวเบิ่งกัน อัดแมวกัน มื้อนี้ได้หยอกกันละไป